สวัสดีครับวันนี้ Sandto Shop จะ พาน้องๆมาดูการคลายผ้าเบรกนะครับผม ในกรณีที่เราถอดผ้าเบรก เวลา จะเปลี่ยนผ้าเบรกนะครับผมผ้าเบรกมันหมดมันจะกินดำนะครับผมแล้วมันจะติด มันจะออกไม่ได้ ให้เราใช้ไขควงสั้นนะครับผมแย่ด้านหลังครับผม เห็นไหม เอามาใกล้ๆดิ แย่ด้านหลังเราจะเห็นไขควงอยู่ ตรงนี้ตรงสปริงสีเหลือง ตรงนี้เห็นไหมเราดันมาเห็นไหม ดันโยกนะผมดันโยกออกมาแบบนี้ แล้วก็ใช้ไขควงอีกตัวหนึ่ง เสียบเข้าไปข้างหลัง ครับผม อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ต้องกดลง ต้องกดลงดูมือด้านหลัง กดลงคือกดแบบนี้นะ กดแบบนี้นะอันนี้คือคลายนะ เนี่ยกดแบบนี้คือคลายถ้ากดแบบนี้ คือ ถ่างให้แน่นนะผม กดแบบนี้คือถ่างให้แน่นกดขึ้นแบบนี้คือคลายนะครับผม สังเกตง่ายๆก็คือถ้าเรา ดันไป เนี่ยดันได้นี่คือ ถ่างให้แน่นถ้าเกิดคลายจะกดไม่ลงครับผมจะต้องปลดล็อกก่อนโดยการดันแผ่น ตัวนี้ออกมานะผมแล้วถึงจะคลายได้ แล้วก็จะ แล้วก็คลาย แบบนี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะใส่ เดี๋ยวพี่ใส่ ไหนรอยไข ไม่ได้มีรอยไขเลย แล้วเราก็มาปรับกันนะ ตอนปรับถ่างนี่คือกดลงนะผมกดลงแบบนี้ แบบนี้นะผมกดแล้วก็หมุนลูป เอา ทำไมไม่เหมือนที่คุยกันไว้เลย เอา อันนี้เราจะถ่างให้มันขยายนะ แล้วอันนั้นไว้ดูเฉยๆเวลาคลาย